ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปการอ่านจับใจความสำคัญนะครับ ในหัวข้อของตำแหน่งของใจความสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นสื่อ พี แอล ซี กลุ่มรักภาษาไทย โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ครับ สื่อการเรียนรู้เรื่องการจับใจความสำคัญนะครับ หัวข้อตำแหน่งของใจความสำคัญเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ ให้แก่ผู้ที่สนใจศึกษาครับ ทั้งนี้ได้รวบรวมเนื้อหาเรื่องตำแหน่งของใจความสำคัญ มาให้ผู้ศึกษาได้เรียนรู้และฝึกทักษะ ทางสมาชิกของกลุ่ม พี แอล ซี กลุ่มรักภาษาไทยนะครับ หวังว่าสื่อการเรียนรู้หรือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ศึกษาครับ มาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งของใจความสำคัญกันดีกว่าครับ อ่า ตำแหน่งที่หนึ่งมีใจมีตัวอย่างบอกว่าความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน คือเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นมนุษย์ และสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติ มีความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และธรรมชาติอย่างจริงใจ อ่า มาถึงตำแหน่งที่หนึ่ง มีใครตอบได้บ้างว่า ตำแหน่งของใจความสำคัญ ตำแหน่งที่หนึ่งนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า จะค้นพบว่าตำแหน่งของใจความสำคัญนะครับ อยู่ที่ประโยคแรกหรือประโยคต้นนะครับ คือประโยคนี้นะครับ ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน ซึ่งใจความสำคัญใจความสำคัญตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งของตอนต้นของย่อหน้าครับ อ่า ซึ่งอยู่ตรงที่ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน เป็นตอนต้นของย่อหน้านั่นเองครับ ตำแหน่งที่สองครับ มีตัวอย่างดังนี้ครับ โดยทั่วไปผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่ เกษตรกรมักใช้สารกำจัดศัตรูพืช หากไม่มีความรอบคอบในการใช้ จะทำให้เกิดสารตกค้าง ทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพ ฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทาน จึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้ง เพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้าง บางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้ แต่อาจทำให้วิตามินลดลง อ่า มาถึงตรงนี้คำสำคัญจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่คำเชื่อมคำว่าฉะนั้น ฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทาน จึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้ง อ่า อยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งตำแหน่งที่สองนะครับ อยู่ในตำแหน่งของตอนกลางของย่อหน้าครับ ตามนี้เลยนะครับ อยู่ในตอนกลางของย่อหน้าครับ และตำแหน่งที่สามครับ มีตัวอย่างก็คือ ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เส้นเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว อ่า มาถึงตรงนี้ ตำแหน่งที่สามมีใครตอบได้บ้างครับ ซึ่งคำสำคัญของตำแหน่งที่สาม ในตัวอย่างที่ครูกำหนดไว้ให้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว เป็นใจความสำคัญที่สรุปเนื้อหาของทั้งย่อหน้า อ่า ดังนั้นตำแหน่งที่สามก็คือตำแหน่งตอนท้ายของย่อหน้านั่นเองครับ ซึ่งจะอยู่ใน ข้อความที่บอกว่าความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วนั่นเอง ตำแหน่งที่สามนะครับ ตอนท้ายของย่อหน้าครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งที่สี่ครับ ใจความสำคัญตำแหน่งที่สี่ มีตัวอย่างก็คือการรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น เรามาอยู่วัดมานุ่งขาวห่มขาว ไม่ใช่ถือศีล ไม่ใช่ถือแต่ศีลแปดข้อเท่านั้น แต่เราต้องนึกว่าศีลนั้นคือความมีระเบียบ มีวินัย เราเดินอย่างมีระเบียบวินัย นั่งอย่างมีระเบียบ กินอย่างมีระเบียบ ทำอะไรก็ทำอย่างมีระเบียบ นั่นเป็นคนที่มีศีล ถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีล อ่า ข้อนี้ ตำแหน่งที่สี่ หลังจากที่เราพูดมาสามตำแหน่งนะครับ ก็คือตำแหน่งตอนต้นของย่อหน้า ตอนกลางของย่อหน้า และตอนท้ายของย่อหน้า อ่า ตำแหน่งที่สี่เนี่ย คำสำคัญอยู่ที่คำนี้ครับ การรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า จากนั้นเขามีการใช้คำเชื่อม อ่า มีการยกตัวอย่างโดยใช้คำว่าเช่น เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคำว่าเช่นเนี่ยเป็นตัวอธิบายเพิ่มเติม ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม เราพบคำว่าเช่นเป็นตัวอธิบายเพิ่มเติม ตรงนั้นจะไม่ใช่ใจความสำคัญนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งที่สี่เนี่ยมีอยู่สองจุดด้วยกัน ซึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเป็นตำแหน่งตอนต้น และจุดที่สองก็คือเป็นจุดตอนท้ายของย่อหน้านั่นเอง ก็สรุปก็คือถ้าเราไม่มีไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีลตรงนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้น ในรูปแบบที่สี่ รูปแบบที่สี่ ในตำแหน่งที่สี่ก็คือ ใจความสำคัญจะอยู่ในส่วนของตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า อ่า ก็คือการรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า ดังนั้น เห็นไหมว่าจะมีคำว่าเช่นเป็นการอธิบายความเพิ่มเติม จากนั้นเขาก็สรุปจบท้ายด้วยคำว่าถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีลนะครับ มีการใช้คำว่าระเบียบระเบียบต่างๆ ระเบียบอยู่ตรงนี้เนาะ และ ตำแหน่งสุดท้ายครับ ตำแหน่งที่ห้า การเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ การออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนทำให้สุขภาพแข็งแรง อ่า ตำแหน่งที่ห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหน ตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเป็นตำแหน่งพิเศษนะครับ เราเรียก ใจความสำคัญในตำแหน่งนี้ว่าเป็นใจความสำคัญที่ไม่ปรากฏในส่วนใด ซึ่งผู้อ่านเนี่ยจะต้องสรุปเองจากเนื้อความทั้งหมดจากย่อหน้าทั้งหมดนะครับ ซึ่งใจความสำคัญของการสรุปในตำแหน่งนี้เนี่ยตำแหน่งที่ห้าก็คือการออกกำลังกายสามารถทำได้หลายวิธีอ่ามีการอธิบายไว้แล้วว่าการออกกำลังกายอย่างเช่นมีการเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ หรือจะฝึกด้วยอุปกรณ์ต่างๆอ่าเห็นไหมครับว่า ใจความสำคัญเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน ดังนั้น ถ้าเราจะอ่านเรื่องให้เข้าใจจะต้องหาใจความสำคัญให้เจอก่อนนะครับ มามาทวนกันดีกว่านะครับว่าตำแหน่งของใจความสำคัญมีกี่แบบมีอยู่ตรงไหนบ้าง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตอนต้นของย่อหน้า ตำแหน่งที่สอง ตอนกลางของย่อหน้า ตำแหน่งที่สาม ตอนท้ายของย่อหน้า ตำแหน่งที่สี่ ตอนต้นและตอนท้ายอยู่ด้วยกันเลยของย่อหน้า และสุดท้ายไม่ปรากฏในส่วนใด ผู้อ่านจะต้องสรุปความ จะต้องสรุปใจความสำคัญด้วยตนเอง อ่า คลิปนี้นะครับก็เป็นการ พูดถึงตำแหน่งของใจความสำคัญนะครับ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเรียน และสามารถนำไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ